สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumblr Me 65 นะคะ หรือ YouTube Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะเพนจะมาอัปเดตนะคะ แก้วที่เพนได้พรีออเดอร์มาภายใน 2-3 เดือนนี้นะ ก็มีหลายใบเลยนะคะ แต่เราอ่ะไม่ได้ทำคลิป unbox เพราะว่า 1 ของมาถึงนานแล้วนะคะ แต่ละอันนะบางทีของมาถึงแบบเดือนนึง2อาทิตย์3อาทิตย์เพนจะเป็นคนแกะกล่องช้านะ ซึ่งจริงๆไม่ดีนะ <laughs> เกิดมันพังมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะเคลมกับร้านลำบาก อ่ะแต่ก็นั่นแหละก็คือของมาแล้วก็ไม่ได้แกะสักที แล้วพอแบบวันที่คืมอกคืมใจจะแกะก็ไม่ได้พร้อมอัดคลิปอะก็เลยแบบแกะแกะแกะแล้วเพนเอากองไว้ข้างโซฟาก่อนก็คือยังไม่เก็บเข้าชั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้คิดว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ <laughs> เพราะมันรกแล้วเดี๋ยวจะเคลียร์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นก่อนจะเอาขึ้นชั้นไปเก็บอะมาอัปเดตกันดีกว่าเนาะว่า ภายใน 2-3 เดือนเนี้ยนะคะเพนพรีออเดอร์แก้วมา มีแก้วอะไรบ้างนะคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ ราคาเนี่ยจะไม่ได้นะ แต่ว่าก็เอาเป็นว่ามาดูกันละกันว่า น้องเป็นใครอะไรยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่ของไทยพรีออเดอร์เท่านั้นจากต่างประเทศเท่านั้นนะ มาเดี๋ยวจะ เอาให้ทุกคนได้ดู แต่มันมีหลากหลายรุ่นนะ บอกก่อนมีทั้งน้องหนาม มีทั้ง ของสแตนลีย์นะ แล้วก็มีของที่ Starbucks ไป X กับ Mini Cooper นะ มาเดี๋ยวเราเอามาดูอันที่แบบง่ายๆ ชิลๆ สบายๆ ก่อนก็คือ น้อง Starbucks ที่ไป X กับของ Stanley นะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ นี่ น้องสีฟ้าน่ารักนะคะ อันนี้เป็นไซส์ 16 ออนซ์นะ อันนี้มาจากเกาหลี นี่ อันนี้ภาษาเกาหลี ใช่ไหมใช่ไหม อันนี้น้องน้องน่าจะแบบมาจากเกาหลีนะ แล้วก็ไซส์ 16 ออนซ์นะ ก็สีน่ารักมากนะคะ แล้วก็คือมันละมุนอะฟ้าโลโก้ขาวไม่ต้องเด่นชัดมาก แล้วก็ฝาขาว แล้วก็ตรงเนี้ยซิลิโคนนี้ก็ขาว คือมันลงตัวมันละมุนมากก็คือของมันต้องมีนะ จริงๆไซส์เนี้ยไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่า ของมันต้องมีเนาะ มันก็ต้องจัดมานะคะ ก็จะเป็นไซส์ 16 ออนซ์นะ ไซส์เล็กนะคะ เพนเคยทำคลิปไซส์แก้ว Starbucks ที่ X กับสแตนลีย์รุ่นนี้นะ ให้ดูแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้นะ ถ้าใครเข้ามาในChannel Rookie P Channel เนี่ย ให้คลิกไปที่ playlist นะคะ playlist ก็จะเป็นชื่อ Starbucks Journey นะคะ ก็จะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องราวของแก้ว Starbucks ของเพนเองนะ ก็คือจะอยู่ในนั้นก็ไล่ดูได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะก็ผ่านไปหนึ่งอันแตนแตนแตนน่ารักนะคะ ราคาเนี่ย อันนี้พูดตรงๆนะจำไม่ได้ เพราะว่ามันนานแล้ว แล้วก็ ส่วนใหญ่ซื้อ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 ก็ไม่ได้จำนะทุกคน แต่ถ้าไซส์เนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ ไซส์เล็กนะ ไซส์ 16 ออนซ์มักจะไม่เกิน1,500นะคะ อ่ะ ไปอันที่สองเลย ฝุ่นแล้วอะ ไซส์นี้ 20 ออนซ์ อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูไซส์นี้ 20 ออนซ์ 20 ออนซ์เนี่ยราคาก็มักจะไม่เกิน 2,000 แบบรุ่นแบบทั่วๆไปอ่ะมันจะอยู่ที่แบบ 1,600 1,700 1,900 2,000 กว่าก็มีแล้วแต่ความยากง่ายแล้วแต่ว่ามันออกประเทศอะไรเงื่อนไขมีเยอะมากนะคะนี่เปรียบเทียบให้ดูว่า2รุ่น 16 กับ 20 นะ 20 20เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงอันนี้มาจากประเทศอะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรแต่ว่าให้ดูว่าอันเนี้ย texture เขาจะเนียนๆธรรมดาไม่มีอะไร ทุกคนถ้าเห็นเล็บดำอ่ะคือเพนไปทำสวนมานะ <laughs> อย่าว่ากันอันนี้จะเป็น texture เนียนๆแต่อันเนี้ย texture เขาจะแบบขรุขระนิดนึงนี่ให้ดูใกล้ๆเห็นปะมันจะมีความแบบขรุขระมันจะมีความดุกดิก อะไรของเขาเนี่ยมันไม่ใช่กากเพชรหรือมันไม่ใช่กากเพชรหรือ glitter นะแต่เหมือนผิวมันเป็นเหมือน คล้ายๆ feel หนังยับยับอะเคยเห็นกระเป๋าบาลองไหมที่แบบหนังมันยับยับอะ มันจะ feel ประมาณนั้นนี่นะคะ นี่รุ่นนี้ความพิเศษของเขาก็คือการไล่เฉดทุกคนดูดีๆ อันนี้เขียวเข้มไล่ไปเขียวปกตินะเฉดดูดีๆนะนี่มันจะมีความ อยู่ตรงนี้แสงมันสว่างเกินเนาะ อ่ะนี่ไล่เฉดกันไปเลยนะจากเข้มแล้วก็ไปอ่อนนะสวยฝาก็ขาวอันนี้ก็ขาวนะแต่อันเนี้ยจำไม่ได้ว่าจากอุ้ยขอโทษค่ะ จำไม่ได้ว่าจากประเทศอะไรอ๋อเดี๋ยว เฮ้ยแต่อันนี้เราก็บอกไม่ได้เนาะเพราะส่วนใหญ่เขาก็ผลิตที่จีนปะ โอ้เนี่ยป้ายมันตั้งแต่เดือน6 เดือน6แล้วอะ ใช่ปะอ๋อไม่ใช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 ่เดือน6ตั้งแต่เดือน6แล้วคิดดูดิแก้วคือแกะมาก็คือไม่ได้เคลียร์ลงนะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงไทยก็เดือนหนึ่งแล้วก็กว่าจะมาค้างกองอยู่แถวนี้อะไรเงี้ย เนาะแต่ก็ไซส์20 ออนซ์ก็เป็นไซส์ที่เพนชอบนะ อย่างที่บอกว่าเพนได้ทำคลิปเกี่ยวกับไซส์ของแก้วรุ่นนี้ไว้แล้วนะถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะ คลิปที่ยังติดค้างทุกคนอยู่ก็คือเก็บความเย็นได้นานกี่ชั่วโมงทั้งรุ่นนี้รุ่นแก้วหนาม รุ่นต่างๆเดี๋ยวทำให้ใจเย็นๆนะ อ่ะ2รุ่นแล้วนะคะ ก่อน อุ๊บ โยนเลยนะคะโน้ตบุ๊กของดิฉัน ใช้มา 5-6 ปีละแข็งแกร่งมาก ต่อไปอ่ะเป็นสแตนลีย์หมดไปแล้วนะ2รุ่น2รุ่น2รุ่นนะคะต่อไปเป็น หนามันมีหลายใบงั้นเอาเป็นของที่ Starbucks ไป X กับมินิคูเปอร์ดีกว่านะ อันนี้เลยแตนแตนแตน ก็เป็น เป็นแก้วสแตนลีย์เหมือนกันนะคะ อันนี้มันเหมือน 2X เลยเนาะ เพราะว่า Starbucks X กับ Stanley ด้วย แล้วก็ X กับ Mini Cooper ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของแบรนด์ Stanley ที่เป็นผู้แก้วเนี่ยนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันจะขึ้นเป็นโลโก้มินิแล้วก็บวก Starbucks นะคะ ซึ่งถ้าปกติมันก็จะเป็นโลโก้แบบนี้ เป็นสแตนลีย์บวกกับ Starbucks เฉยๆนะ แต่อันเนี้ยก็คือเขาก็เป็นมินิ แต่เอาจริงๆรู้สึกว่าส่วนตัวนะ ชอบโลโก้แบบนี้มากกว่า เพราะรู้สึกว่าสวย แบบดูเรียบๆดีอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยมีความรู้สึกว่า บอกก่อนว่าแบบ เขามา X กับมินิอ่ะความหรูหราความน่ารักอะไรเงี้ยมันก็คงมีเนาะ แต่มีความรู้สึกว่าอยากให้เห็นความเป็นมินิใหญ่ๆหน่อย คือแบบจริงๆโลโก้น่าจะแบบตะงานอยู่ตรงนี้ แล้วก็ Starbucks อยู่ข้างล่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ คือตอนแรกอะเห็นสองสี ชอบสีมะนาวมากกว่า แต่สีมะนาวอะ pre เหมือน จำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้ เหมือน pre ไม่ทัน แล้วก็ไม่ใช่ pre ไม่ทัน ก็สั่งไป2ใบนั่นแหละ ทั้งน้ำเงิน ทรงนี้นะ จะมีทั้งน้ำเงินกับมะนาว แต่ว่ามะนาวเนี่ยเหมือนเพนไม่ได้ เพราะเพนอะไป CF ช้า เหมือนเขาเปิด pre-order มาหลายวันแล้ว แล้วเพนไปแบบ pre-order วันท้ายๆอะค่ะ คราวนี้เวลาเขาจะให้แก้วเขาก็ต้องให้คนที่แบบ CF มาก่อนเนาะ ก็เลยเพนไม่ได้ เพนได้แค่ใบนี้นะคะ แต่ล่าสุดอะ ร้านเขาหาให้ได้แล้วนะกำลังจะส่งมา เดี๋ยวไว้ร้านส่งมา เพนจะมารีวิวแบบละเอียดละเอียดอีกทีละกัน เพราะว่ามันมี นี่ด้วยเกี่ยวกับ ของมินิ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับแบบ ที่ X กับมินิอีกอันหนึ่งละกัน อ่ะ วันนี้ก็ผ่านๆไปก่อนก็ประมาณนี้เนาะ แก้วก็ประมาณนี้ ลักษณะเด่นก็จะมีนี้ มีรถนะจ๊ะมินิปิ้นๆอยู่ตรงนี้นะคะ สวยๆน่ารัก อ่ะ ไปผ่าน อันนี้จะเป็น แก้ว Starbucks ที่ X กับ Mini Cooper เหมือนกัน นี่ให้ดู นี่นะก็จะมีโลโก้ตรงนี้ นะคะ อันนี้เป็นแก้วรุ่น To Go นะ สวย อันนี้คือสวย อันนี้ออกที่เกาหลี เนี่ย คือสวยสีแบบเขียวเนี้ยสวย แต่แบบมีความรู้สึกว่าอะไรมีความรู้สึกอีกละ มีความรู้สึกว่าแบบมันแค่นี้เองอะความจริงน่าจะมีลายที่แบบบ่งบอกความเป็นมินิได้มากกว่านี้ เอาไว้เดี๋ยวไปพูดในคลิปนู้น อ่ะ ฝาเป็นแบบนี้ทุกคน ฝาเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เขาจะมี ลูกเล่น ก็คือจะมีน้องรถมินินะคะ ให้เสียบได้ นี่ เป็นปีน นี่เป็นแบบนี้ นะ น่ารักอยู่นะคะ อ่ะต่อไปอันนี้เราไม่รีวิวเยอะเดี๋ยว จะว่าไปถ้าจะไปทำคลิปแยกมินิต่างหากก็ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอน้องมะนาวมาก่อน แล้วค่อยไปรีวิว อ่ะผ่านไปต่อไปเป็นน้องหนามละ1 2 3 4 5 6 6ใบอ่ะมา เอาน้องเปิดตัวอลังการเลยอ่ะ นี่น้องแอดอันนี้ชื่อน้องเขียวแอดนะ <laughs> มันเป็นเหมือนเขียวแบบ เขียวแอดอะเพชรไม่รู้จะเรียกเขียวอะไรเขียวเรืองแสงเหรอมันไม่ใช่เขียวเรืองแสงเขียวสะท้อนแสงอะไรเงี้ย ซึ่งแบบปีนี้ก็สีเจ็บๆก็มาเยอะนะอย่างเช่นชมพูบานเย็นแบบ shocking pink อะไรเงี้ย ก็มีออกไปแล้วนี่ก็เป็นเขียวก็คือเลิศอยู่นะ ใจอะเป็นคนชอบสีส้มอยากได้ส้มมากเลยก็แบบ ยังไม่มีรุ่นไหนที่ออกแบบส้มถูกใจนะอ่ะแต่ก็มีอันนี้นะเขียว นี่ ปกติเลยนะคะเขียวแอดนะปลายผ่านอ๋ออันนี้ไซส์16 ออนทุกคนเห็นไหมว่ามันสั้น เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกับอันยาว อันยาวก็นี่24 ออนที่เราคุ้นเคยนะคะนี่นะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่จากประเทศอะไรนะดูก่อน น่าจะมาทางแบบพวกเมกาอันเนี้ยนะน่าจะมาจากทางพวกเมการาคาจะไม่ได้เด้อ แล้วก็ อ่ะเปิดตัว16 ออนอีกหนึ่งอันก็คือเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็ จากทางเมกาเหมือนกัน รุ่นนี้ไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวตัวสูงของเขาไปหรือยังเพราะว่าเขาจะมีคู่กันนะลายเดียวกันแต่จะมี24 ออนกับ16 ออนนะไม่แน่ใจว่าตัวนั้นเคยเอา อัดคลิปไปหรือยังนะแต่ตอนนี้คือตัวเล็กอะเพิ่งมาไซส์16 ออนเพิ่งมาถึงนะก็จะได้เอาไปคู่กับคุณพี่เขา นะนี่สวย เพนชอบตรงโลโก้ตรงนี้มันมีความเหลือบๆเห็นปะ ทุกทีมันจะเป็นลายอะไรก็แล้วแต่แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีแบบเงินเงินด้านๆอันนี้ก็คือมีความเหลือบเด้อนี่ อันอื่นมีปะวะเนี่ยอันอื่นมันจะชอบแบบเฉยๆอย่างเงี้ย เฉยๆหรือว่าเป็นสีของเขาอะ อ่ะเดี๋ยวไว้ดูอันอื่นนะอ่ะแค่นี้แหละสวยๆเก๋ๆแหวนเพชรสองวง นะไปค่ะ แล้วก็ ต่อไปก็อันนี้เลยแล้วกันอันนี้ก็เป็น24 ออนนะคะเป็นน้องสีรุ้งนะคะเป็นน้องสีรุ้งถ้าจำไม่ผิดเม็กซิโกปะ ที่ตูดมัน Make in China ทุกอันเลยอะ <laughs> อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเม็กซิโกถ้าจำไม่ผิดนะก็จะสีจะเป็นแบบนี้ เนี่ยสีมันจะแบบตุ่นๆทึมๆถามว่าชอบไหมไม่ชอบนะไม่สวยไม่ถูกใจแต่มันเหมือนแบบ สีรุ้งเรามีครบทุกอันอะเหมือนทุกอันที่ออกมาเราตามเก็บทุกอันอะเราก็คิดว่างั้นเราต้องมีต่อไปเราก็เลยต้องเอานะก็คือนี่ไม่สวยในความรู้สึกแต่ถ้าใครคิดว่าสวย ก็บอกกันได้นะ <laughs> บอกคุณเพชรมันสวยดีนะอ่ะกันได้ก็ไม่ว่ากันนะแล้วแต่ใครชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แต่โลโก้เขาก็จะขาวๆธรรมดาตามสไตล์ของสีรุ้งมันก็จะแบบ ไม่ค่อยอะไรนะอ่ะผ่านหนึ่ง ต่อไปอันเนี้ยสวยทุกคน คือปีเนี้ยปี 2021 เนี่ย Starbucks เริ่มทำแก้วที่เป็นสีแบบไล่เฉด เป็น gradient เป็น two-tone อย่างเงี้ย มาบ้างแล้วนะ เออ เดี๋ยวทำคลิปแบบรวมแบบ gradient แบบ two-tone อย่างนี้ดีกว่าเนาะให้ดูนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นในบรรดาไอที่มันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบเลยสีไหนสักอัน แต่คือมันเหมือนมันออกก็ต้องซื้อไง ก็ซื้อมาก่อน แต่พอมาเจออันเนี้ย ตอนเห็นในรูปก็เฉยๆ แต่พอมาดูของจริงชอบมาก เพราะนางมีสีที่แบบ อ่ะ มันไล่เฉดแบบก็ยังสวยอะแล้วน้ำเงินเขาเป็นน้ำเงินที่สวย เพราะมันตั้งแต่ขาวฟ้าเห็นไหมขาว แล้วก็เริ่มมาฟ้า แล้วก็เริ่มมาน้ำเงินเข้มแล้วดูฝาสิ ฝาก็คือน้ำเงินเลยแบบว่า น้ำเงินอะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะไพลินอะไรอย่างเงี้ย feel แบบเพราะนางเป็นแบบ bling bling ด้วยไง นางไม่ได้แบบเป็นด้านอะเออ เพนเลยรู้สึกเพนชอบอันนี้นะ นี่ เดี๋ยวไว้เพนทำคลิปรีวิวให้ที่เป็นแบบ two-tone เนาะ อันนี้ก็ถือว่า two-tone ไหม อันนี้ก็ถือว่า two-tone เนาะแบบไล่แบบ gradient หรือ two-tone เนี่ยนะ เดี๋ยวไว้ทำคลิปรวมให้เนาะ อ่ะ ไปรีบไปค่ะ เพราะว่านี่อะไร13นาทีแล้ว มีอันนี้ด้วยนะ แต่เอาแก้วก่อนเนาะ อ่ะอันนี้อินโดนีเซียจ้ะแม่ อันนี้คืออยู่อย่างเงี้ยยังไม่ยอมแกะออกมาเลยนะ เพราะมันเป็นสีด้านแล้วมันไม่ขาวกลัวเปื้อน ก็เลยใส่กล่องเอาไว้เนี่ย รอเก็บขึ้นชั้น ก็เลยอ่ะเอามาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดู นี่ดูกันหน่อย นี่เป็นสองสีขาวแดงนะคะ ของอินโด ก็คาดว่าน่าจะแบบเหมือนธงชาติอินโดใช่ไหมบ่งบอกความเป็นอินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ก็ชอบนะคะ น่ารักดี อ่ะ ตัวนี้มันจะเป็นแดง ตัวแดงและอันนี้ขาว เอ้ยจริงๆเข้ากับคริสต์มาสเลยเนาะ ตัวแดงแล้วก็ฝาขาวใช่ไหม ส่วนอันเนี้ยตัวขาวฝาแดง ตอนแรกเพนเห็นเพนก็แบบ เออ หรือว่าความจริงมันเอามาสลับกันปะวะ คือจริง ๆอ่ะมันคือสีเดียวกัน แล้วรูปที่เขาถ่ายมา คือเขาเอาฝามาสลับกันหรือเปล่า ถามคนขายคนขายบอกไม่ใช่พี่ มันมาอย่างนี้แหละ เราพอเราเห็นของจริงเราก็เออใช่มันมาอย่างนี้จริงๆ เพราะตัวสีแดง ฝาขาวเป็น matte ดูเนื้อนะ อ่ะขอเอาหลบก่อน กิกะกิกะ อ่ะ นี่ดูสีแดง matte เห็นปะแดง matte ฝาขาวก็ matte ขาวที่ขาวจั๊วเลยนะ off-white เลยนะ matte นะ แต่ไอที่ตัวขาวแล้วก็ฝาแดงเนี่ย ไม่ matte นี่ตอนแรกเห็นแล้วไม่ชอบมีความเห็นไหมมีความแบบ มันเป็นเงาอ่ะมันเหมือนเป็นพลาสติกเงาอ่ะทุกคนดูดิ เนี่ย มันมีความเงาเห็นปะแดงก็เงาไม่ด้านถ้าเปรียบเทียบกันนี่ ด้านกับเงาเห็นปะ อันนี้คือไม่มีความวิบวับเลยนี่ ด้านกับเงาเห็นปะ ตอนแรกแบบเห็นแล้วอีไม่ชอบเลยพลาสติกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยแต่มานั่งคิดอีกทีดีว่ะ ที่ตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติกเพราะถ้ามันขาวขนาดเนี้ยแล้วมันด้านอ่ะมันคงเปื้อนอ่ะมันคงเปื้อนง่ายอ่ะความรู้สึกนะ ก็เลยรู้สึกว่า อินโดเขาเก๋คือเพชรน่ะไม่แน่ใจนะว่าแก้วแต่ละประเทศที่มันออกมาแบบเนี้ย เหมือนประเทศเขาเป็นคนแบบคิดของเขาเองแล้วก็แบบเหมือน แบบอะไรกับ co กับ Starbucks อะไรเงี้ยคือเพชรไม่แน่ใจเนาะว่าแบบ Starbucks อินโด Starbucks ไทยอะไรคิดอะไรกันเองอะไรอันเนี้ยเพชรไม่รู้แต่เพชรรู้สึกว่าเขาบ่งบอกความเป็นชนชาติเขาอะด้วยแก้ว Starbucks ด้วยอะไรเงี้ยเพชรว่ามันก็น่ารักดีนะแล้วปีนี้เพชรรู้สึกว่าเหมือน Starbucks ที่อินโดอะเขาพุ่งแรงมากเพราะว่าเขา เหมือนเขาเพิ่งเอาแก้วหนามาขายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่เขาขายแบบหลายอันมากอะหลายสีมากจนแทบซื้อไม่ทันเลยนะ แบบเหมือนพอเขาเปิดตัวปุ๊บเขาก็เอาสีเก่าๆที่แบบเคยออกไปแล้วมาขายแล้วรวมสีใหม่ด้วยนะก็แบบ Happy อินโดนีเซียนะคะน่ารักนะคะก็หมดแล้วแค่นี้แหละทั้งหมดกี่ใบอะนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันอันนี้เป็นที่คนนี่เพนยังไม่ได้แกะเลยนะเป็นที่คน เวลาชงน้ำมาพอดีเพนแบบ ที่บ้านเพนจะมีเหมือนเป็นบาร์น้ำเอาไว้ชงน้ำดื่มน้ำผลไม้น้ำมิกอะไรอย่างเงี้ยเพนก็แบบ ซื้อมาซะหน่อยน่ารักนะโอเคยาวนานแล้ว17 นาทีไปละบ๊ายบายกราบลาค่ะ ใครชอบไปไหนคอมเมนต์ด้วยนะ